บนโซเชียลแชร์คลิปพร้อมข้อความแนะนำว่าเวลาโดนหนามตำอย่าไปใช้เข็มเขี่ยอาจจะเพิ่มอีกหนึ่งแผลให้ใช้เกลือและน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำอุ่นแช่แป๊บเดียวหนามก็ลอยออกมาเองหืมชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังครับที่เขาแชร์วิธีเอาหนามออกจากนิ้วด้วยการใช้เกลือและน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำอุ่นนี่ใช้ได้จริงไหมครับ
รายละเอียดในคลิปเนี่ยไม่ชัดเจน เราก็ยังไม่ทราบว่าตกลงเสี้ยนที่เขาเอามาทำเนี่ยมันเป็นเสี้ยนชนิดไหนจากอะไรนะคะ แล้วก็สารที่เขาใส่ไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ทราบแค่ว่าเป็นมีการแปลเราๆว่าอาจจะมีพวกน้ำส้มสายชูเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำอะระยะเวลามันเหมือนกับจะเร็วเกินไป มีการตัดต่ออะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของจริงมันเป็นยังไง รายละเอียดมันยังไม่ชัดเจน
จริงๆแล้วแพทย์ผิวหนังใช้น้ำอุ่นเกลือและน้ำส้มสายชูรักษาอาการอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นน้ำอุ่นหรือเป็นน้ำส้มสายชูเนี่ยถ้าเป็นหมอผิวหนังเคสที่เราใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคนที่โดนแมงกะพรุนกับอีกอันนึงคือคนที่โดนหนามของหอยเม่นต่ำสมมติหนามของหอยเม่นเนี่ยนะคะตัวมันก็จะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตและบางชนิดมันก็จะมีพิษซึ่งพิษส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรตีนการที่เราใช้พวกน้ำส้มสายชูราดลงไปกลไกเนี่ยมันจะ denature โปรตีนคือทำให้โปรตีนนั้นเสื่อมสภาพลงมันก็จะทำให้ตัวหนามเนี่ยมันค่อยๆสลายไปได้หรือว่าถ้าจะเป็นน้ำอุ่นโดยทั่วไปเราจะใช้น้ำอุ่นอุณหภูมินี้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งมันก็จะมากกว่าอุณหภูมิปกติของร่างกายคนเราที่อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศานิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราก็จะแนะนำให้คนที่โดนพวกหนามหอยเม่นมาแช่ในน้ำอุ่น บางตำราก็คือประมาณถึง เก้าสิบ นาทีเลย แต่โดยทั่วไปก็คือใช้ประมาณ สามสิบ นาที อันนี้ก็วัตถุประสงค์เหมือนกันก็คือเพื่อละลายตัวแคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นตัวหนามหอยเม่น กับอีกอันนึงก็คือเพื่อทำลายพิษของหอยเม่น ซึ่งเป็นสารประกอบโปรตีนเป็นหลักอะค่ะ
แล้วถ้าเป็นเสี้ยนที่มาจากไม้หรือหนามที่มาจากพืชล่ะครับ
ถ้าโดยทฤษฎีหรือโดยหลักการแล้วเนี่ยตัวของเสี้ยนที่เกิดจากไม้เนี่ยองค์ประกอบหลักของมันเป็นเซลลูโลสไม่เหมือนกับหนามหอยเม่นที่มันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะเป็นกรดอะซิติกกรดอ่อนๆความเข้มข้นถ้าสมมติว่าเป็นน้ำส้มสายชูในประเทศไทยเนี่ยเราจะอนุญาตให้มีความเข้มข้นเนี่ยประมาณ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นกรดที่มีความเข้มข้นสูงเท่าไหร่ไอการที่ว่าจะไป ละลายหรือว่าไปทำให้เศษไม้ที่เป็นเซลลูโลสหลักๆเนี่ยยุ่ยหรือหลุดออกเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้
แล้วคำเตือนที่เขาบอกว่าเมื่อโดนหนามตำอย่าไปใช้เข็มเขี่ยเพราะอาจจะทำให้มีแผลเพิ่มล่ะครับ
ที่ถามว่าใช้เข็มสะกิดหรือเอาออกได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่ว่าจะเอาเสี้ยนที่ติดอยู่ที่ผิวหนังเราเนี่ยออกด้วยเหมือนกันเพราะงั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ข้อห้ามนะคะว่าไม่ให้เอาเข็มสะกิดที่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าเป็นเสี้ยนที่อยู่ไม่ได้ลึกมากแล้วก็ ใช้เข็มสะกิดออกง่ายเราก็ใช้เข็มเหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้องใช้วิธีที่มันปลอดภัยแล้วก็สะอาดปราศจากเชื้อ
ดังนั้นเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมทิ่มเข้าไปที่ผิวหนังแพทย์แนะนำแบบนี้ครับ
ถ้าเป็นเสี้ยนทั่วไปหนึ่งก็คือพยายามเอาออกให้เร็วที่สุด แต่นี่การเอาออกเนี่ยก็ต้องเลือกวิธีที่แน่ใจว่าออกได้หมด อย่างเช่นถ้าสมมติเป็นไม้เนี่ยเราดูก่อนว่ามีเงี้ยงอะไรหรือเปล่า บางทีดึงแล้วบางทีมันออกไม่หมด แล้วก็อาจจะทำให้เกิดบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อข้างๆเนี่ยมากขึ้น อันนี้ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าทำเองไม่ได้ก็ต้องมาที่แพทย์และให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นคนทำ อันที่สองก็คือว่าวิธีการทั้งหมดที่เอาออกเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อซ้ำเติม เพราะงั้นก็คือทุกอย่างที่เราไปใช้ด้วยเนี่ยก็คือต้องทำความสะอาดหรือมีการฆ่าเชื้อด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือระวังเรื่องผลข้างเคียงระยะยาวนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเกิดเนื่องจากว่าการที่เอาเสี้ยนนั้นออกไม่หมด หรือว่าไปไปทำให้มันเกิดมีการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นแผลเป็นเกิดขึ้น หรือเป็นตุ่มนูน อันนี้ก็จะเป็นปัญหาระยะยาวอีกทีหนึ่งค่ะ
แต่ถ้าหากปล่อยเสี้ยนหรือหนามทิ้งไว้ในร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาดังนี้
ถ้าสมมติว่ามันไม่สามารถที่จะสลายได้จะเป็นเสี้ยนไม้อะไรประมาณนี้ แล้วมันอยู่นานเนี่ยร่างกายก็จะส่งทีมก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวมาเพื่อกำจัด ถ้ากำจัดได้หมดก็จบไป แต่ถ้าไม่หมดเขาก็จะล้อมกรอบ มันก็จะมีการผลิตพวกพังผืดมาล้อมไม่ให้มันเคลื่อนไหวขยับนานๆเข้าเราจะเห็นเป็นตุ่มขึ้นมา ถ้าคนไข้ไม่สนใจเขาก็อยู่กับตุ่มนั้นไปค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขารู้สึกว่าเออมันรำคาญแล้วก็มันใหญ่ขึ้น แล้วก็หรือไม่ก็มันไม่สวย เขาก็จะมาหาแพทย์แล้วก็จะผ่าตัดออก
ดังนั้นสรุปแล้วคลิปวิธีเอาหนามออกจากนิ้วด้วยการใช้เกลือและน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำอุ่นที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ถ้าสำหรับคลิปนี้นะคะหมอคิดว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันยังไม่เพียงพอแล้วก็มันยังไม่ค่อยชัดเจนอ่ะหมอยังไม่ค่อยอยากให้แชร์ต่อนะคะ
ความสะอาดยังเป็นหลักสำคัญที่จะป้องกันการติดเชื้อต่างๆได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม